จังหวัดเลยนำหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวและโครงการจังหวัดเคลื่อนที่สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนในพื้นที่อำเภอวังสะพุงค่ะ ที่โรงเรียนบ้านวังแท่นหมู่ที่ สิบห้า ตำบลผาน้อย อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย นายชัยพจน์จรูญพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เป็นประธานนำหัวหน้าส่วนราชการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวจังหวัดเลย และโครงการจังหวัดเคลื่อนที่สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนางสาวภูมารินทร์คงเพียรธรรม ปลัดจังหวัดเลย นายแพทย์ชาญชัยบุญอยู่ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเลย เหล่ากาชาดจังหวัดเลย นายวุฒิพงศ์ประชานันท์ ปลัดอำเภอ เจ้าพนักงานปกครองชำนาญการพิเศษ ตัวแทนส่วนราชการระดับจังหวัดและอำเภอ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ตลอดจนพี่น้องประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ
กิจกรรมก็ประกอบไปด้วยกิจกรรมเทิดทูนสถาบันสำคัญของชาติ การให้บริการ การคัดกรอง การตรวจรักษาโรคเบื้องต้น จากหน่วยแพทย์พอสว และสาธารณสุขในพื้นที่ครับ การให้บริการตามภารกิจต่างๆของหน่วยงานระดับจังหวัด และอำเภอ มอบยาชุดพระราชทาน แก่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม และมอบเงินอุปการะกองทุนพัฒนาเด็ก ชนบทในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระสมเด็จขออภัยครับ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มอบพันไม้และพันปลา แก่ผู้นำชุมชน กระปุกออมสิน กระเป๋า เสื้อ และเยาวชน ให้แก่เยาวชนกลุ่มเป้าหมาย และมอบถุงยังชีพ จากสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดเลย แก่กลุ่มเปราะบางจำนวน ห้าสิบ ชุดครับ